มันไปตามพวกมาเลย
พระอาจารย์สั่งไว้
เฮ้ยมึงจะทุกคนไม่ได้ไงหรอก
เนื้อคู่ของผมเขาน่าเป็นผู้ชาย
กุ้มกิ่มยังไงวะเนี่ย
ถ้าเจอที่ไหน
โอ๊ยตายแล้ว
ไม่เกี่ยว โอ้แม่คิ้วต่อ ขอปล้อง พี่ลงรักน้อง
อะไรกันเนี่ย
คนเดียว
เดี๋ยวนี้กูมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันเหรอ
ตัวเองก็เนื้อคู่เขานะ
ก็เขาไปเจรจา
ตัวองค์ตัวเองอะไรเล่า
กูอยากจะกลับไปเผาวัดทิ้งแล้วกัน
ไอ้หนูลุงเป็นผู้ชายลุงชอบผู้หญิงลูก
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่คนนี้จะต้องเป็นคนนี้แน่เลย ตัวเอง
ไอเนี่ย อะไร
เนื้อคู่เขาไง
โอ้อีกระเทยสงครามโลก ร้องซะน่าเกลียดแล้วกันอีควายเอ้ย
อีดอกท็อป
อ้าว ไปด่าเขาทำไมล่ะ
อีไส้ไก่อีไส้ติ่ง
โอ้โห
อีน้ำมันเบนซินอีโซล่าอีเฟนต้าอีสไปอีเป๊ปซี่ อีช้างลากไปเหยียบ
ด่า
พอๆกันเลยพวกมึงกันที่เอียมดีท็อปแต่แหละ
โอ้
สงบเสงี่ยมเจียมตัวซะบ้างเขาจะหางานต่อไม่ต้องหาพอดีเป็นเก้เป็นกวางกันหมด
ตายแล้ว
นี่พี่ต้า
ทำไม
อะไรนักหนาเนี่ย
กระเทยเด็ก
ด่ากันจังเลยแหมกระเทย แก่
เลยหลัง
พี่
อีกระเทยหัวโป่ง
ผมขอแล้วนะเอ็มเลิกเลยเนี่ยเราเพิ่งจะมาแสดงครั้งแรกเนี่ยแล้วมาทำกิริยาอย่างนี้กันหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะว่ากิริยาเราจะเป็นยังไงใครไม่มีใครว่าหรอกเก็บไว้หลังเวทีหน้าเวทีอย่ามาแสดงออกอย่างนี้
ขวดพูดอย่างนี้ อุตส่าห์ไปดัดฟันให้สวยแล้วขวดจะมาตัดเยื่อขาดใยอย่างนี้เหรอเราเป็นแฟนกันนะขวด
ไม่เอาอะ
ไม่น่ารักเลยเหรอ
เลิกเลยนะพี่ต้าด้วยไอ้ฟิล์มไอ้ท็อปไอ้เอ็มเนี่ยเลิกให้หมดเลยนะ
เลิก
ไม่ได้ไม่ได้
เลิก
เป็นแล้วอย่างนี้มันเลิกง่ายๆกันได้ที่ไหนล่ะ
ใช่
ไม่เลิก
บอกให้เลิกเดี๋ยวนี้
ไม่เลิก
ไป
จะเลิกไหมเนี่ย
ไม่เลิก
ไป
ไม่เลิกแน่ใช่ไหม
ไม่เลิก
ตีตายเลย บอกแล้วอะ
เอาละ โอ้โหอีกระเทย
เอ๊ะ
นี่กูพูดคำเดียวกูอยู่ดูไม่ใช่ลูกคน
เฮ้ย ทรงมึงไม่น่าเป็นเลยเอ็มเสียสถาบันหมด
ไว้เท้าไว้เท้า
โอ้ไว้เท้า
เอ๊ะ มึงไม่เหมือนก็อย่าพยายามเลยว่า
เนี่ยกูพูดตรงๆเลยนะ
โดยท็อปคนอย่างมึงหน้าตายังหนังหมา
อุ้ยหนังหมา
นี่ขอโทษนะกูไม่ฉีดเบอร์ท็อกกูไม่ฉีดแฟนพังแฟนมึงอะมึงเนี่ยน้ำผากเนี่ยยังหลงมุกอบาท เคยทำอะไรบ้างไหมหน้ามึงอะ
เอ๊ะก่อนดับฟันไปดัดนิสัยก่อนไหมเนี่ย
นี่ กูขอร้องนะนานๆมาเล่นแถวนี้ทีมึงเลิกนิสัยกระเทยตุ๊บนิสัยเนี่ยมึงเลิกเลยว่าแม่เขากำลังชอบพี่ขวดก็รอพี่ท็อปก็รอพี่เอ็มก็รอพี่ตาก็รอน้องฟิล์มก็รอกูบอกให้เลิก
ไม่เลิก
ไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
ไม่เลิก
ไม่เลิก
ไม่เลิกอะไร มึง5 คนมัดรวมมากูรอ
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
เลิกไอ้บ้าเลิกเลย
ใครอ่ะ เอ้า หลวงพ่อ
โยม
หลวงพ่อนมัสการนี่ไปไหนไม่อยู่วัดอยู่วาเนี่ย
วัดอยู่ไม่ได้แล้วโยม
ทำไมครับ
วัดร้อนอย่างไฟ
ใครเผากุฏิ
ไม่มีใครเผากุฏิโยม
แล้วเป็นอะไรครับ
ฉี่ท้อง
ว่าแล้วไปทำอีท่าไหนเขาเนี่ย
หลายท่า
ไม่ใช่หมายความว่าไปทำยังไงถึงได้ท้อง
คุมก็คุมแล้วนะ
เขากินยาคุมหรือเปล่า
กิน
กินยังไงท้องอ่ะ
มันกินวันละแผง
อ้าว มันทำไมกินอย่างนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรอยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ คดีดิชี้อ่ะ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อไหนๆก็ออกจากวัดแล้วสึกเลยดีกว่าตอนนี้กำลังปราบกบฏกันอยู่
ฮะ
ปราบกบฏ
คดีอะไรนะ
ปราบกบฏ
ว้ายไม่ได้นะเดี๋ยวมาปนคดีกันต้มเราเถื่อนกัน
หน้าตาไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
ล้มมอไซค์ล้ม
เป็นพระเป็นเจ้าขี่มอไซค์ได้ยังไง
มัวแต่ดูบอลโลกไง ตื่นสายไง
แล้ว
เช้ากลัวไม่ทันพระข้างบ้านไงบิดมอไซค์ป๊าดหมาตัดหน้าแหกโค้ง นี่
แล้วโรงพยาบาลที่ไหนทำไมเย็บช่วยอย่างนี้
จะไปด่าเขาวันนี้วันอาทิตย์
เอาแล้วที่ไหนเย็บ
ร้านรองเท้า
ไม่ต้องรีบ
ไปโยมอาตมาไปอย่างนี้นะ
เอา
วัดร้อนเป็นไฟเลย
ไอ้พวกอาริมาศัตรูเรา
เล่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 
เจ้าประยงจงฟังคำ เอ่ยข้าให้ดีจงเล็งข้ามันให้เป็นที
เล่เล่เล่
วีวาย
เล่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 
เมื่อกี้มึงพูดให้เขาฟังด้วยเหรอ
อาริมานเอ๋ย สันดานหยาบวันนี้กูจะปลา
เล่เล่เล่
ลาไป
เล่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 
มองไอ้หนุ่มแปลกหน้า เอ่ยนึกคาใจเหมือนคุณเคยรักใคร
เล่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 
ก่อนมา
เล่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 
จะไม่คงลงผิด เอ่ยจึงมัวตาความ
พวกศัตรูเราเจ้าประยงฆ่ามัน
เล่เล่เล่
วาวาย
เล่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 
เร่งห้ามมัน อย่ารอดีมันดื้อด้านมาลองดี
เล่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 
กับอัศยา
เล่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 
ไอ้นั่นหนี
มันเรื่องของคนหลงของเรา
จะหนีไปไหน
ห้ามไม่ได้
หยุดที่นี่นะ
ห้ามมากแม่
ยงเชื่อคำพูดขององค์อาริมาทุกคำพูดที่เป็นองค์อัศยา